ทำไมเด็กสมัยนี้แก่เร็ว คุณหมอพริตตี้มีคำตอบค่ะ ทำไมนะคะเนี่ยเขาอายุ 20 กลางๆเองแต่ทำไมหน้าแก่ไวจังนะคะรวมถึงว่าทำไมสุขภาพทรุดโทรมไปตรวจไขมันในเลือดก็สูงปี๊ดลีดเลยซึ่งจริงๆหมอดาวก็ต้องบอกนะคะว่าอันเนี้ยจากประสบการณ์นะคะหมอดาวยังไม่เคยทำงานวิจัยค่ะแต่หมอดาวสังเกตได้เลยค่ะว่าตอนนี้นะคะน้องๆที่เพิ่งจบทำงานมาปี 2 ปีเนี่ยจะแก่เร็วมากเลยเราต้องกลับมาค่ะว่าอะไรที่ทำให้เราแก่จริงๆมนุษย์เราเนี่ยจะเริ่มแก่นะคะตามทฤษฎีก็คืออายุ 30 ปีไปแล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเรามีปัจจัยที่เร่งแก่ที่เกิดขึ้นกับพวกเราโดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งจบใหม่ๆ 20 ต้นๆคืออะไรบ้างตั้งแต่การกินค่ะการกินอาหารนะคะน้องๆมักจะกินอาหารดึกไม่ใช่อาหารเช้านะคะก็คือตื่นเช้ามามักจะไม่ได้ทานอะไรกันแล้วพอไม่ได้รับประทานอะไรใช่ไหมคะน้องๆก็ไปกินกันตอนดึกๆซึ่งนี่คือเป็นปัจจัยที่ทำให้น้องอ้วนแก่นะคะแล้วก็อาหารที่กินเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยน้องๆก็มักจะกินอาหารกลุ่มที่เป็นข้าวแป้งคาร์โบไฮเดรตนะคะยิ่งน้องสั่งบริการที่มาส่งถึงที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะร้านอาหารที่บริการส่งถึงที่ที่บ้านที่คอนโดที่พักเราเนี่ยก็จะเป็น junk food ถูกไหมคะเพราะว่ามันเป็นอาหารที่เหมือนมีการ freeze นะคะมีการแปรรูปมาระดับหนึ่งนะคะมันก็สามารถที่จะเอามากินตอนไหนก็ได้แต่นี่แหละก็เป็นข้อเสียค่ะพอมากินตอนไหนก็ได้ด้วยคุณค่าทางสารอาหารก็น้อยนะคะก็คือโปรตีนวิตามินน้อยแล้วนะคะมีแต่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวแป้งคาร์โบไฮเดรตหรือไม่ก็เป็นไขมันทรานส์นี่ก็คือทำให้น้องๆแก่ทำให้น้องๆมีไขมันในเลือดสูงด้วยนอกจากนี้ใยอาหารก็ต่ำอีกนะคะมาถึงพอการกินแล้วการนอนน้องๆก็มักจะนอนดึกกันค่ะนอนแบบเที่ยงคืนตีสองตื่นสายยิ่งถ้าคนทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยโอ้โหกลับหัวกลับหางเลยนั่นก็หมายถึงว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้น้องๆแก่เร็วนะคะเมื่อกี้หมอดาวบอกแล้วเนาะกินการนอนและขับถ่ายค่ะบางคนนะคะอึนะคะกว่าจะอึ3วันอึไม่ได้นะคะจริงๆลำไส้เราเนี่ยจะทำงานเนี่ยก็คือทุกๆ 12-24 ชั่วโมงดังนั้นค่ะถ้าน้องไม่ถ่ายทุกวันเนี่ยแย่แล้วนะคะก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ของเสียเนี่ยค้างๆในร่างกายทำให้เกิดสิวเกิดการอักเสบในร่างกายด้วยนะคะนี่แหละยังไม่หมดนะออกกำลังกายอีกน้องๆไม่ออกกำลังกายกันคิดว่าตัวเองอ่ะแน่วแน่ว่าเอ้ยตอนมหาลัยเนี่ยไม่ออกกินยัดทนานเท่าไหร่ก็ได้แต่พี่หมอดาวเจอนะคะว่าสุดท้ายท้ายสุดค่ะ พอทำงานปุ๊บก็จะเริ่มมีไขมันสะสมเป็นตอนๆรูปร่างไม่กระชับไม่ firm ถึงแม้น้ำหนักไม่เพิ่มนะคะแต่ก็ดูอ้วนนี่ไงก็ดูแก่ได้อีกโอ้ my god ดังนั้นค่ะหมอดาวเลยอยากให้พวกเรากลับมานะคะตั้งแต่เด็กแต่เล็กเนี่ยค่ะก็คือจบมาทำงานใหม่ๆสู้นะคะรักษาสุขภาพค่ะเพราะอย่าลืมว่าอีก40ปีน้องๆก็จะเป็นคนมีอายุสูงอายุถูกไหมและถ้าน้องนะคะอ่อนแอเปาะแปะอ้อแอกันตั้งแต่ตอนนี้คิดดูว่า40ปีต่อไปอ่ะอาจจะมีชีวิตอยู่แต่คุณภาพชีวิตแย่ก็ได้นะโอเคค่ะ ตอบคำถามว่าทำไมเด็กสมัยนี้ถึงแก่เร็ว จริงๆก็ไม่ใช่เด็กก็คือเป็นผู้ใหญ่วัยต้นนั่นเองเนาะวันนี้หมอดาวนะคะ คุณหมอพริตตี้ไปก่อนหมอไปออกกำลังกายก่อนนะคะ จุ๊บๆบ๊ายบายค่ะ